สวัสดีครับให้มีคนเข้ามาเบิ่งเลย สวัสดีหนึ่งท่านครับ สวัสดีสี่ท่านครับ วันนี้นะครับ ส่วนทุกคนมากินบักเมาน้ำกันนะครับ ลูกเมานะครับ สวัสดีหกท่านครับ ลูกเมาวันนี้จะพาจะพามาเว้าเรื่องไก่นะครับ ว่า ทิศทางไก่ของปีนี้ปลายจะปีใหม่แล้วนะครับ ทิศทางไก่ของไก่บ้านไปเป็นในทิศทางไหนนะครับเราผู้ใด อยากสอบถามอย่างเกี่ยวกับ ไก่บ้านนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ว่า ผู้ใดมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับไก่บ้านนะครับ ถ้าผมตอบได้ก็สิตอบนะครับ ที่มาเว้าช่วงมื้อนี้ที่มาไลฟ์สดนะครับ เพราะว่า ตลาดใหญ่นะครับ ตลาดใหญ่ที่ช่องจอมนะครับ ทิศทางราคาไก่บ้านเริ่มขยับขึ้นนะครับ พี่น้องเริ่มขยับขึ้น หลายๆตลาดมีบางตลาดที่ปิดมาโดนตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับ ช่วงนี้เริ่มเปิดตลาดอีกแล้วนะครับ ผมเริ่มเปิด จุดรับซื้อไก่ เริ่มเปิดตลาดรับซื้อไก่ แล้วนะครับสำหรับตลาดที่ช่องจอมนะครับ พี่น้อง
ฮัลโหลอะไรนะ
กะ บ่มีหยังเว้าครับก็เลยเตรียมมาเว้าเรื่องไก่นะครับ
ไม่อยาก
ผมว่าผู้ใดอยากสอบถามอิหยังก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ช่วงนี้ก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ จะเข้าหน้าหนาวแล้วสำหรับผู้ใดที่
เหมือนสไปเดอร์หมึกเนี่ยเหรอ
อ่า กำลังสิลงไก่นะครับ เตรียมไก่สปีใหม่ก็ลงได้แล้วนะครับ แล้วก็ช่วงหน้าหนาวนะครับ การอนุบาลไก่จะต้องพิเศษจักหน่อยนะครับ เพราะว่าอากาศเย็นลูกไก่ก็สิ อนุบาลยากจักหน่อยนะครับ คือจั่งหน้าฝนนี่นะครับ สมนะครับพี่น้อง เป็นไข่ครับ ก็เลยอยากกินน้ำส้มๆนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผู้ใดอยากสอบถามอย่างเกี่ยวกับอย่างเกี่ยวกับไก่บ้านนะครับ สอบถามผมเข้าได้นะครับ สอบถามผมเข้ามาได้ครับ ผมตอบได้ก็สิตอบนะครับ ผม ช่วงนี้ผมก็เตรียมลูกไก่นะครับ เพื่อที่ อ่า สิ ขุนไก่ให้ทันปีใหม่คือกันนะครับ เพราะว่า อ่า ปีใหม่ราคาไก่สิดีขึ้นหลายนะครับ แต่ตอนนี้ทางอุดรเฮาราคาต่ำสุดก็คือ เก้าสิบห้า บาทนะครับ สำหรับคนอุดรพ่อค้าไก่คนที่เลี้ยงไก่ในอุดรจะรู้กันเลยนะครับ สอบถามเจ้าใดกับเจ้าใด ก็ได้ว่าในอุดร ที่ได้ราคาต่ำสุดนี่คืออยู่ประมาณเก้าสิบบาท เก้าสิบห้าบาทนะครับผม นะครับ อันนี้คือลูกเม่านะครับ พี่น้องกินนำกันนะครับ แล้วครับซื้อเลย ช่วงนี้กับมี อันผู้เพิ่นสิเลี้ยงไก่ใหม่หลายเจ้านะครับ ที่กำลังฝึกเลี้ยงไก่นะครับ อ่า ผู้ใดที่เป็นมือใหม่นะครับก็พยายามศึกษาการอนุบาลไก่ให้ดีๆนะครับ เพราะว่าการอนุบาลไก่เป็น หัวใจหลักของการเลี้ยงไก่บ้าน หัวใจหลักของการสิได้กำไรบ่ได้กำไรก็คือ หนึ่งอันดับแรกก่อนคือว่าเราสิอนุบาลไก่รอดตายหลายปานใดนะครับ ถ้ารอดตายเยอะเราก็ได้กำไรเยอะนะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้อาหารที่จะประหยัดได้ขนาดใดนี่เป็นเรื่องที่สองนะครับ แต่ปัจจัยหลักเรื่องแรกของเลยที่ผมเห็นว่าสำคัญที่สุดคือ การอนุบาลไก่บ้านนะครับ ให้รอดตายเยอะที่สุดนะครับพี่น้อง มีไผเคยกินบ่ครับ ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ คลุกเกลือ คลุกรสดี คลุกพริกมากนะครับ แล้วก็ซดจั่งซี้เลยนะครับพี่น้อง สุดยอดครับ เออผมจะบอกอีกเรื่องนึงครับพี่น้อง เรื่องชาไก่ ที่มี เอฟ ซี จากประเทศลาวส่งมาให้นะครับ ผมบอกว่า ใส่ดีดี อันนี้ผมยกนิ้วให้เพิ่นเลย แต่มีแฟนคลับหลายท่านถามผมผมเข้ามาว่า สรุปแล้วมันเป็นต้นอีหยังผมตอบบ่ได้นะครับ เพราะว่าเพิ่นส่งมาให้ผม มันเป็นแบบป่นผงมาแล้วนะครับ แต่กินมันคือกินชานะครับพี่น้อง ชาที่เราชงนะครับ ชงใส่น้ำร้อนนะครับ ผมเอามาให้ไก่กิน ไก่คึกนะครับ แล้วก็แข็งแรง พี่น้องถ้าได้ไปเบิ่งคลิปผมปกติแล้ว ถ้าผมย้ายไก่จากเล้าจากกรงลงไป ใส่เล้านะครับ ใส่เล้าดินนะครับ ปกติไก่สิปรับโตอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ อันนี้ไก่ผมไปลงได้สองมือไก่แข็งแรงบ่มีตัวว่าเหงาเลยครับพี่น้องแล้วก็ ไก่ก็จะกินอาหารดีสำหรับไก่ที่ได้กินชาไก่นะครับ ไก่ที่ได้กินชาไก่มันจะกินอาหารดี เราก็กินน้ำหลาย ซึ่งการที่ไก่กินน้ำหลายเนี่ยเป็นผลดี ต่อไก่นะครับ ถ้าไก่เขากินน้ำเยอะเขาจะเจริญเติบโตดีนะครับแล้วก็ร่างกายแข็งแรงนะครับผมอันนี้เป็นข้อดี เพิ่นบอกว่าเพิ่น ได้ต้นชาไก่นี่มาจากประเทศเกาหลี เดี๋ยวผมขอเล่าทวนอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับชาไก่ เอฟ ซี ลาวเพิ่นโทรมาหาผมนะครับว่า อันโทรไลน์มากนะครับว่าเพิ่นน่ะไปเคยไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศเกาหลีครับแล้วก็ไปอยู่ฟาร์มเลี้ยงไก่ประเทศเกาหลีเขาใส่ชาตัวนี้ในการผสมอาหาร เพื่อให้ไก่แข็งแรงแล้วกินอาหารดีนะครับ เพิ่นก็เลยตอนเพิ่นกลับมาเพิ่นเลยนำมาปลูก นำมาปลูกแต่ว่าโตเพิ่นบ่ได้เลี้ยงไก่นะตอนนี้นะครับเพิ่นก็นำมาปลูกไว้เพิ่นเลยเห็นผมลงคลิป ลงคลิปกับการเลี้ยงไก่ดูเพิ่นก็เลย ส่งมาให้นะครับ ส่งมาให้ทดลองให้ไก่กิน ผมทดลองแล้วเกือบสามอาทิตย์ อาทิตย์แรกนะครับ ข้อแรกสำหรับไก่ที่ได้กินชาไก่นะครับ คือไก่เขา ล่าเริงคือจังเทียบกับไก่ที่กิน กินเหล้าผสมข้าวสารนะครับ ที่ผมให้กิน แล้วสองนะครับ ไก่กินอาหารเก่ง สามไก่กินอาหารอันกินน้ำหลาย สี่ ไก่เป็นตัวสีชมพูจากที่ไก่ผมบางตัวสิเป็นขนเออเป็นหนังสีซีดๆนะครับเป็นหนังสีซีดพอได้กินชาไก่ ไก่สิเป็นหนังเอ่อเป็นตัว เป็นตัวสีหนังเขานะครับจะเป็นสีชมพูอมอม เขาเอิ่นว่าอย่างไรสีชมพูนะครับเป็นสีชมพู ดีครับแล้วก็ไก่แข็งแรงนะครับล่าเรื่องแลนกินอาหารนี่ตลอดเวลากินน้ำทั้งสี่นะครับอันนี้คือผลของชาไก่มาเอาสู่พี่น้องฟังนะครับว่า สมุนไพรตัวนี้ที่เพิ่นแนะนำมานี่คือดีนะครับเพิ่นทดลองมาแล้วผมก็ เตรียมนะครับเพราะเพราะว่าผมมองว่าชาไก่ เมื่อที่ฝนมาพายุอะไรนะที่เข้าเมื่อกี้
โนโนอึล
โนอึนนั่นปะครับ พายุโนอึนมาปกติไก่สิเหงานะครับปกติ ไก่ถือพายุ สามสี่ มือเนี่ยไก่สิแสดงอาการแล้วแต่ไก่ชุดสี่สิบตัวที่ผมทดลองให้กินนะครับไก่สี่สิบตัวที่ผมทดลองให้กิน ไม่มีตัวไหนที่แสดงอาการว่าถืออายฝนว่าถืออันนี้ว่าเป็นหวัดไม่มีสักตัวเลยครับ คลิปที่แล้วที่ผมลงก็จะเห็นเดี๋ยวมื้ออื่นผมจะไปถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ คือมันอาจจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าสมุนไพรที่สร้างภูมิคุ้มกันให้ไก่พร้อมแล้วก็เฮ็ดให้ไก่แข็งแรงเฮ็ดให้ไก่กินอาหารดีเฮ็ดให้ไก่อ่า เขาเอิ้นว่าหยังอ่ะ กินน้ำดีผมมองอีกอย่างหนึ่งเป็นหยังไก่ที่กินชาไก่แต่เป็นหยังคือกินน้ำดีนะครับอ่า ผมมองว่าพอเขากินลงไปแล้วตัวเขาสิเป็นออกสีชมพูนะครับพอเขากินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งไก่จะตัวเปลี่ยนหนังออกจะเป็นสีชมพูผมคิดว่าเขาจะไปสร้างความอบอุ่นให้ไก่นะครับเฮ็ดให้ไก่หิวน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับอาอาจสิ อาจสิสร้างความอบอุ่นในในร่างกายของเขาเราเฮ็ดให้เขาอยากกินน้ำอยู่ตลอดเวลาซึ่งผมคิดว่าชาตัวนี้นะครับเหมาะแก่การ ใช้เลี้ยงไก่ในฤดูหนาวมากผมคิดว่านะครับผมก็เลยสั่งเพิ่นมาอีกยี่สิบโลนะครับสั่งมาอีกยี่สิบโลเพิ่นมาอีกสามมืออีกสองมือจะมาฮอดนะครับเลยสั่งเพิ่นมาอีกยี่สิบโลเพื่อจะเตรียม ลองให้ไก่กินในหน้าหนาวเพราะว่าในหน้าหนาวไก่ก็เลี้ยงยากพอสมควรนะครับผมเพราะอากาศเย็นไก่ก็จะบ่ค่อยกินอาหาร หน้าหนาวนะครับถ้าอากาศเย็นไก่จะไม่ค่อยกินอาหารบ่ค่อยกินน้ำจะเฮ็ดให้ไก่เจริญเติบโตได้บ่เต็มที่บ่เท่าเอ่อเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควรนะครับผมก็เลยสั่งมาอีก นะครับแต่รอบนี้ขอซื้อเพิ่นนะครับเพราะว่ารอบแรกเพิ่นสั่งส่งมาให้นะครับส่งมาให้ทดลองให้ไก่กินสิบกิโลนะครับผมก็เลยสั่งซื้อเพิ่นอีกเจ็ดเออสองยี่สิบโลกิโลละเจ็ดสิบบาทนะครับตอนแรก คิดว่านึกว่าเพิ่นขายโลละสี่สิบบาทบ่แม่นครับเพิ่นขายโลละเจ็ดสิบบาท ผมก็เลยสั่งมาจากประเทศลาวอีกที่นึงโลละเจ็ดสิบบาทซึ่งผมคิดว่าอันนี้ผมบ่ได้มาขายของนะครับแต่มาเล่าสู่พี่น้องฟังว่าสมุนไพรตัวนี้ที่ผมทดลองมันก็ถือว่าดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่ช่วงทดลองแค่สาม สามอาทิตย์แล้วไก่ใหญ่เร็วพร้อมเพราะว่าไก่เขากิน พี่น้องจะเห็น สามสี่ คลิปที่ผมลงไปมั้งครับว่าไก่สามมือสี่มือผมมาถ่ายหรือห้ามือหกมือผมมาถ่ายพี่น้องเบิ่งซึ่งมันเห็นความแตกต่างชัดเจนมากนะครับไก่หนึ่งอาทิตย์ว่าน่าจะเห็นความแตกต่างชัดเจนขนาดนั้นนะครับผม อ่า ผมก็เลยทดซื้อมาทดลองนะครับจะไม่ให้ไก่กินในหน้าหนาวนะครับผมก็เลยเล่าสู่พี่น้องฟังว่า อ่าจังสี่เลยครับผมจังสี่เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปแบ่ง ให้ฟาร์มยะคำผลนำนะครับแล้วก็แบ่งให้อภิชาติฟาร์มนะครับแล้วก็สิไปฟาร์ม สิทธิโชคนะครับแล้วก็สิเอาไปฝากฟาร์มเฮงๆฟาร์มทางอำเภอเพ็ญพร้อมนะครับผม เพราะว่าได้ไปถ่ายคลิปฟาร์มเพิ่นดูก็เลยสิเอาไป แจกพี่น้องอ่าแจกให้เพิ่นอ่าได้ทดลองใส่นำนะครับผมว่าส่วนตัวผมผมคิดว่าเจ๋งครับสำหรับชาไก่นะครับผม เอ่อผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ คำถามผู้ใดอยากมีคำถามอย่างกับการเลี้ยงไก่นะครับบ่ครับก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมขออนุญาต สดบักเหมาจะข้ามนะครับ อันนี้รสชาติมันจะสมๆนะครับผม เพราะผมเป็นไข่มาสามสี่มื้อวางมันพายุเข้านะครับก็เลย อยากกินอย่างสมๆนะครับให้มันส่วงนะครับ สำหรับชาไก่นะครับ ผู้ใดนะครับที่ อยากเอาไปทดลองใส่น้ำผมกับ สั่งเข้ามาได้นะครับ ผมซื้อมาจากประเทศลาวโลละเจ็ดสิบบาทนะครับ แต่ผมจะขายพี่น้องโลละแปดสิบบาทพร้อมส่งนะครับโลละแปดสิบบาทพร้อมส่งสำหรับใครที่อยากได้ ติดต่อของได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า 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 แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ดนะครับศูนย์ เก้า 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 แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ดหรือ ไลน์กับเบอร์นี้นะครับไลน์ก็ศูนย์ เก้า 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 แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ดนะครับผม นะครับหรือใครที่อยากได้ชาไก่ไปให้ไก่ทดลองกินนะครับกับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ข้างล่างคลิปเราก็ทิ้งเบอร์โทรไว้เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับผม ผมสั่งมาจากประเทศลาวโลละเจ็ดสิบบาทนะครับผมแต่ผม สิขายพี่น้องโลละแปดสิบบาทพร้อมส่งนะครับแปดสิบบาทพร้อมส่งผู้ใดที่สนใจตอนแรกผมคิดว่าเพิ่นจะขายให้ผมโลละสี่สิบบาทว่าแมนนะครับผมเพิ่นขายโลละเจ็ดสิบบาทซึ่งโลนึงได้บักหลายครับ ได้ถุงห่อทอผีครับ เพราะมันเบานะครับมันเป็นผงนะครับเป็นผงแห้งป่นมาแล้วมันก็เลยเบานะครับนี่เป็นเป็นเป็นผงชานะครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้าบ่มีผู้ใดสอบถามหยังกะมีบ่มีผู้ใดสอบถามหยังบ่ครับมากินบักเหมาน้ำกันนะครับผม มีผู้ใดอยากสอบถามหยังบ่ถ้าผู้ใดอยากสอบถามหยังกะสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่บ้านนะครับผม นี่นะครับกินบักเหมาน้ำกันนะครับย้ำอีกที่หนึ่งนะครับผู้ใดอยากได้ชาไก่ ไปทดลองให้ไก่กินในช่วงหน้าหนาวอีกประมาณเดือนหนึ่งจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับอีกประมาณหนึ่งเดือน ประเทศไทยจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับผู้ใดอยาก เอาชาไก่ไปให้ไก่ทดลองกินกับติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า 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 แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด เบอร์ไลน์ศูนย์ เก้า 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 แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ดหรือคอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้นะครับเพื่อ คอมเมนต์ข้างล่างคลิปแล้วก็ส่งเบอร์โทรมาก็ได้เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับถ้าผู้ใด อ่าอยากได้นำไปให้ไก่กินหรือทดลองใส่นะครับหนึ่งคุณสมบัติของชาไก่หนึ่งนะครับไก่กินอาหารดี สอง ไก่กินน้ำเยอะสามนะครับไก่เจริญเติบโตดีสี่นะครับไก่กินแล้วหนังหรือตัวจะเป็นสีชมพูอมเลือดนะครับอมอมอมฝาดหรืออมชมพูครับเป็นตัวสีแดงอมชมพูสวยงามนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นผมจะไปทายให้เบิ่งว่ามันเป็นอมชมพูแบบใดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าบ่มีผู้ใดสอบถามอิหยังกสิจากกันไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ กด subscribe ให้มา Travel Farm เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วครับผมสวัสดีครับ